สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับ Touhou LostWord อีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยมันมีตู้ใหม่เข้ามา 2 ตู้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาสุ่มให้ดูกันนะ ก็เรียกได้ว่าแผลเก่าจากไลฟ์สดเนี่ยยังไม่ทันหายนะครับ ก็ใน part นี้เนี่ยน่าจะ มีแผลใหม่เกิดขึ้นอีกแหละดูจากทรงแล้วเนี่ย แต่ก็จะสุ่มไม่เยอะหรอกนะครับ น่าจะสุ่มแบบนิดๆแหละ เพราะว่า เดี๋ยววันที่ 17 เนี่ยมันจะมีมาอีกตู้หนึ่งด้วยนะครับ เป็นตู้ของคาซามิยูกะมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ก็ตู้ที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีตู้ของโทโยฮิเมะนะครับ เป็นโทโยฮิเมะที่มาจากอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเก่งมากด้วยนะครับ เท่าที่ไปเจอข้อมูลมานะ ส่วนอีกตู้หนึ่งเนี่ยจะเป็นตู้Elemental Festival นะครับ เป็นธาตุไฟนะครับผม ก็ตู้นี้เนี่ยจะเพิ่ม rate ให้กับ ตัวละคร 4 ตัวหน้าตู้นี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของ ซุยกะ คาเซน โอดิน แล้วก็ชิอองนะครับ คือตู้นี้เนี่ยมันมีตู้ step up 2 อันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือยังไงนะครับ แต่ว่าถ้ามันสุ่มได้ทั้ง 2 ตู้จริงๆเนี่ย ผมจะสุ่ม ตู้ละ step ละกันนะครับ เพราะว่า step แรกเนี่ยมันใช้แค่ 60 God Crystal เองนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของตู้โทโยฮิเมะก่อนแล้วกันนะครับ ก็ จะสุ่มสัก 20 roll นะครับ โดยใช้ซีคริสตัลปกตินะ ตู้ของโทโยฮิเมะเนี่ยมันไม่มี step up นะครับ ไปกันเลยรอบแรก อ้าวมันมาโหลดเร็วจังอะ ก็ลุ้นๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคลิปมันจะได้ยาวๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ กดข้ามนะ โอ้โห อ่ะข้ามจริงๆเลยอันนี้ <laughs> โอ้ไม่มีใหม่เลยเฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้ลิลลี่มานะ มาอีกโลนึงนะครับ เอ้ยไม่ใช่อีกโลนึงพูดผิดอีก10โลเลย มาสีรุ้ง แต่ก็ใช่ว่าตัวละครจะโผล่นะ อาจจะเกลือแบบตัวละครไม่โผล่เลยก็ได้ นั่นไงกูว่าแล้ว ดวงดีจริงๆ พูดอะไรเป็นไปตามที่คิดหมด โอเคมาดูกันครับ อันนี้ก็มันการันตีเพื่อนนะครับผมใน10โลนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้ทั้ง2ตู้เลยแล้ว ก็มาลองดูเลยแล้วกัน ไป ปุ๊บปั๊บจะจัด <laughs> แต่ไม่เป็นไรตู้โทโยฮิเมะเนี่ยมันอยู่จนถึงสิ้นเดือนเลยนะ จนถึงวันที่31เลย แต่ว่า ผมคงไม่สุ่มแล้วล่ะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ได้โทโยฮิเมะเลยสักตัวนะ ตัวธรรมดาก็ยังไม่ได้ หมายถึงตัวที่อยู่ ในมิติธรรมดาก็ยังไม่ได้ มาหนึ่งครับ เฮ้ย ใบนี้ยังไม่เคยได้ป่ะเนี่ย อ๋อ เคยได้แล้ว เควิ Lively Temple Ground หมวยหลิงนะ ยัน คฤหาสน์มารแดง ตุ๊กตา ของอลิส หมวกของซูวาโกะ มิโกะหน้าถอดสี แล้วก็อันนี้ก็มิโกะเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยได้โอดินครับ มันควรจะดีใจวะเนี่ย <laughs> ไหนแล้วตู้นี้มันก็เปิดได้เหมือนกันอ่ะ จัดไป สีทองเองเหรอเนี่ย สีรุ้งเอง มันก็สูงสุดแค่นี้ไหม โอ้หนึ่งตัวครับ ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมด้วย หมวกมาริสะนะ คือรหัสมาแดงอีกแล้ว มาริสะเหรอ Midnight Tea อ๋อ ผมไปดูมาแล้วนะ ไอ้ spell เอ้ยไม่ใช่ story card ไอ้อีกใบหนึ่งในอีเวนต์เนี้ยที่มันเข้ามาเนี่ย มันเป็นรูปของอิซาโยอิซากุยะว่ะ เป็นซากุยะใส่ชุดแบบชุดจีนอะแม่งแบบคือแบบ ไม่คุ้นตาเลยอะ เฮ้ย นี่มันศาลเจ้าฮาคุเร หมาวิ่งแข่ง มาติดต่อกัน2ใบเลยเหรอ และใบสุดท้าย ซุยกะอีกแล้ว สุดเลยแบบนี้ สุดเลย เอาไป limit break เลยจังหวะนี้กู โอ้โห
レイカ、見ての通り鬼だよ。
น้ำตาจะไหล
霊夢の世話になってるんだな。
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ได้ตัวใหม่มา1ตัวนะ อย่างโอลินเนาะ ก็ดีแหละนะครับ ดีแหละ <laughs> ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยทำคลิปใหม่มาแล้วนะ สำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม สงสัยดวงน่าจะหมดแล้วว่ะ